นี่ไม่ใช่งานใหม่นะคะที่ตำรวจจะต้องเข้ามาดูแลในการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบที่ผ่านมาก็เคยมีศูนย์ที่ตำรวจเขาเปิดรับเรื่องราวร้องทุกข์จากประชาชนมาแล้วค่ะแต่เมื่อรัฐบาลชุดนี้อยากจะให้ตำรวจได้เข้ามามีบทบาทในการแก้ไขปัญหาหนี้ผ่านคำสั่งการในเชิงนโยบายแบบนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วเนี่ยบทบาทของตำรวจที่จะต้องให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายจะเดินหน้าไปอย่างไรนะคะช่วงนี้เราจะพูดคุยกับพลตำรวจโทอาชยนไกรทองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะสวัสดีค่ะท่านโฆษกคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครับผม
ค่ะที่ผ่านมาค่ะอยากจะให้ได้เล่าสักนิดหนึ่งว่านับตั้งแต่เข้ามาทำหน้าที่เป็นตัวกลางในการไกล่เกลี่ยหนี้นอกระบบค่ะ สิ่งที่เราได้เป็นข้อมูลมาจากทั้งสองฝ่ายเนี่ยธรรมชาติของหนี้นอกระบบมันเกิดยังไงและมันจะจบได้ยังไงคะ
ในส่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับรับโจทย์มาจากทางนโยบายของรัฐบาลคือท่านเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีนะครับได้สั่งการให้ทางท่านพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลท่านผบ.ตร.เนี่ยก็ร่วมกันกับทางกระทรวงมหาดไทยนะครับโดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ยท่านได้ก็จะได้สั่งการให้กับทางกรมการปกครอง ก็มีหลักง่ายๆก่อนว่าก็คงจะต้องดูในเรื่องของพื้นที่ว่า อาจจะให้หัวหน้าสถานีกับนายอำเภอ ร่วมมือกันนะครับเป็นคนกลางในการที่จะเข้าไปถึงชุมชน
ค่ะ
แล้วก็คงสำรวจก่อนว่าชุมชนเหล่านั้นเนี่ยมีชาวบ้านชาวช่องที่มีหนี้สินที่เป็นลักษณะของหนี้นอกระบบเนี่ย เป็นอย่างไร
ค่ะ
บ้างแล้วก็จะเชิญเจ้าหนี้เข้ามาพูดคุยเพื่อให้ได้มีข้อตกลงในเรื่องของการไกล่เกลี่ยหรือมีข้อกำหนดเนี่ยให้มีความชัดเจนในเรื่องของการใช้หนี้อะไรที่เป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายเราก็ยอมรับนะครับว่าหลายอย่างที่ผิดกฎหมายแล้วเนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าลูกหนี้กับเจ้าหนี้เนี่ยได้มีการตกลงกัน ก็จะมีความมีแสงสว่างอยู่ในเรื่องของการใช้หนี้ให้หมด
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าดูแล้ว ยอดเงินที่ชำระไปเกินทั้งเงินต้นดอกเบี้ยไป 2-3 เท่าแล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็คงจะต้องมีการพูดคุยกันแล้วว่าคงต้องจบกันนะครับแต่ตรงจุดนี้เนี่ยผมถือว่า
ค่ะแล้วที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตรงจุดนี้เนี่ยผมถือว่าเป็นทั้งศาสตร์ทั้งศิลป์ทั้งกฎหมายด้วย
อืม
จุดนี้เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเป็นที่ทราบอยู่ทั่วไปอยู่แล้วนะครับว่าชาวบ้านชาวช่องที่ไม่สามารถที่จะมี
ค่ะ
หลักเกณฑ์หลักการที่จะไปขอกู้ในระบบได้เนี่ยก็มีอยู่จำนวนหนึ่งเป็นจำนวนมากแล้วกู้นอกระบบเนี่ยก็ประโยชน์ของเขาก็คือได้ง่าย
ค่ะ ได้ง่ายได้เร็วอะนะคะ
แล้วก็ไม่ต้อง มีอะไรค้ำประกันมีได้เร็วแต่ว่า
อืม
ผลของการได้ง่ายได้เร็วเนี่ยมันก็จะตามมาด้วยเรื่องของดอกเบี้ยแล้วมีเรื่องของการข่มขู่ทำร้ายร่างกาย
ค่ะ ค่ะ
มีเรื่องของการใช้ เป็นกลุ่มผู้มีอิทธิพลนะครับ
ค่ะ
ตรงจุดนี้ก็จะถือว่าเราก็ต้องทำให้ครบถ้วนเพราะว่าตร.เรามีศูนย์หนี้นอกระบบที่มีท่านพลเอกธนาชูวงศ์เนี่ยเป็นคนควบคุมกับดูแลและในส่วนรัฐบาลเนี่ยก็มีท่านพลเอกกิตรัตน์พันเพชรเนี่ยรองผบ.อีกท่านหนึ่งเนี่ยเป็นผู้ประสานงานแล้วก็รับนโยบายมาปฏิบัติ
อา อา ค่ะ ค่ะท่านโฆษกคะอย่างศูนย์ที่ท่านยกตัวอย่างขึ้นมาเมื่อสักครู่เนี่ยค่ะคือก่อนหน้านี้เข้าไปช่วยเหลือดูแลแล้วสามารถที่จะแก้ปัญหาให้กับกลุ่มลูกหนี้ได้มากน้อยแค่ไหนอะค่ะ
อยู่แล้ว จริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องเรียนตรงๆว่าตำรวจเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นค่อนข้างจะเป็นปลายเหตุ
ค่ะ
เพราะว่าจะกระทบกันก็คือมี 2-3 เรื่องคือสายตรวจ ไประงับเหตุในเรื่องของการทำร้ายร่างกาย
อืม อืม
หรือข่มขู่ ข้อ2สถานีตำรวจพนักงานสอบสวนรับแจ้งความในเรื่องของ หนี้นอกระบบไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดอกเบี้ยเกินราคาหรือมีพฤติกรรมในการข่มขู่ลงประจำวันตลอดเวลาตรงจุดนี้เราถือว่าตำรวจเรามีข้อมูล
ค่ะ
แต่สิ่งที่เราทำไปนั้นนะทำในรูปแบบของคดี ซะส่วนใหญ่
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นจุดนี้เนี่ยเรื่องแก้จริงๆเนี่ยอาจจะต้องไปดูที่ต้นเหตุเพราะฉะนั้นท่านนายกเนี่ยท่านก็เลยได้สั่งการมาให้ทั้งตร.ทั้งมท.ร่วมมือกัน เพราะฉะนั้นจะได้มีหลักมีเกณฑ์แล้วก็มี
อืม
เขาเรียกเป็นคนกลางในการช่วยไกล่เกลี่ยก่อนที่จะมีปัญหาตรงจุดนี้เนี่ยก็คงจะต้องทำกันแต่ในส่วนของศูนย์หนี้นอกระบบที่ทำกันมาอยู่แล้วเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการดำเนินคดีการจับกุมแล้วก็ในส่วนที่มีคนมาแจ้ง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็จะได้รายงานไปยังรัฐบาลอีกครั้งว่าเราทำสำเร็จไปเท่าไหร่นะ
ค่ะ
หมายความว่าหลังจากนี้ค่ะนับจากวันนี้ไปเนี่ยถ้าเป็นหนี้นอกระบบให้ไปที่สภ.ท้องที่เลยไหมคะหรือต้องไปที่ไหนเพื่อที่จะนำไปสู่การเจรจาคุยกันระหว่างเรากับเจ้าหนี้ของเรานะคะ
ขออนุญาตอย่างนี้ดีกว่าครับคือคงไม่ต้องถึงขนาดนั้นเพราะว่าหน้างานเนี่ยเรามีการสั่งการท่านผบ.ตร.ท่านพลเอกต่อศักดิ์นะครับท่านได้สั่งการให้ท่านรองผบ.ตร.เนี่ยเข้าไป ออกคำสั่งนะครับแล้วเข้าไปกระจายในเรื่องของนโยบายเนี่ยให้มาปฏิบัติให้ได้ก็คือทั้งผู้บัญชาการที่อยู่ที่ภาคทั้งหมด 1 ถึง 9 และนครบาลเนี่ยก็จะต้องเข้าไปดำเนินการร่วมมือกับทางกระทรวงมหาดไทยก็คือท่านนายอำเภอแต่พูดเป็นหลักอย่างนี้เป็นจริงแล้วเนี่ยตัวโรงพักทั้งหมด 1,484 โรงพักเนี่ยจำเป็นที่จะต้องเข้าไปพูดคุยกับนายอำเภอในจุดที่มีปัญหาที่ชัดเจนแล้วก็เข้าไปในชุมชนหมู่บ้านเพื่อที่จะได้รวบรวมในสิ่งที่เกิดขึ้นมาเนี่ยแล้วก็เชิญเจ้าหนี้ลูกหนี้มาคุยกันนะครับตรงจุดนี้มากกว่าคือพอยที่เราพูดกัน
อ๋อค่ะหมายความว่า ค่ะ
เรา approach ไปยังที่พื้นที่นะครับเราไม่ได้ถึงขั้นที่ว่าเราจะเชื้อเชิญหรือว่าเราจะได้มีการออกนโยบายในเรื่อง
ค่ะ
อืม
ของการมา
อืม
ค่ะ
สู่ที่สถานีแต่เราต้องเดินไปหาเขาเพราะจุดนี้เนี่ยมันจะมีการรายงาน เป็นห่วงระยะเวลาเพราะจุดนี้เนี่ยผมคงต้องดูก่อนว่าทางตร.กับทางมท.เนี่ยเราทำไปแล้วเนี่ยมีการรายงานมาในพื้นที่จังหวัดใดเนี่ยเป็นการไกล่เกลี่ยจำนวนเท่าไหร่หรือว่ามีปัญหาในลักษณะที่รุนแรงแตกต่างกันอย่างไรแล้วก็
ค่ะ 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 อืม
จะได้มานำเรียนทางรัฐบาลนะครับท่านนายก
ค่ะ
มัน
ค่ะ
รัฐมนตรี
ก็คล้ายกับการขึ้นทะเบียน checklist ว่าในแต่ละชุมชนมีใครเป็นเจ้าหนี้นอกระบบบ้างนะคะ
ได้โปรดทราบ ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
ค่ะ
มีตัวเลขมากน้อยแค่ไหนคะในกลุ่มไหนที่ดูแล้วพื้นที่ไหนน่าจะเป็นพื้นที่เร่งด่วนที่จำนวนลูกหนี้เยอะๆจำนวนเจ้าหนี้เยอะๆนะคะ
ก็คงไม่พ้นภาคเหนือกับทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับที่มีพอสมควรตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมากที่สุดนะครับ
อืม
ค่ะ
จุดนี้เนี่ยก็คงต้องขอรอดูรายงานจากทาง ตำรวจภูธรภาคนะครับขึ้นมายัง
ค่ะ
ค่ะ
ตร.แล้วก็คิดว่าคงจะได้มีการแถลงหรือว่าได้มีการพูดคุยในเรื่องของผลการปฏิบัติในอนาคตอันสั้นนะครับ
ค่ะทีนี้เนี่ยเวลาที่ไปเจอเจ้าหนี้นอกระบบอะค่ะเขามักจะบางคนเนี่ยก็อาจจะมีความผิดชัดเจนในลักษณะของการทวงหนี้ที่ใช้ความรุนแรงแต่บางคนเนี่ยก็บอกว่ามักจะถูกเล่าว่าเป็นตัวร้ายในละครเรื่องต่างๆนะคะทั้งที่ก็เวลามาเอาเงินเนี่ยก็ตกลงกันว่าจ่ายเท่านี้เท่านี้ยอมกันได้เวลามันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาค่ะตำรวจจะเข้าไปเจรจายังไงให้มันมีความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายแล้วก็สามารถที่จะยุติหนี้ได้อย่างเป็นธรรมนะคะ
ต้องขอบคุณสำหรับคำถามนะครับแสดงว่า รู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องของรายละเอียดในเรื่องต่างๆได้ดีพอสมควรใช่ครับ
ขอบคุณค่ะค่ะ
ก็เราต้องทำตัวเป็นกลางนะครับเราคงไม่ได้ไปกล่าวหาหรือว่าไป มุ่งเป้าไปที่ผู้ยืมผู้ให้ยืมเป็นพิเศษว่าใครจะผิดใครจะถูกแต่สิ่งเหล่านั้นเนี่ยต้องออกมาคุยบนโต๊ะกันว่าเรื่องจริงข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรและถึง
ค่ะ
อืม
จะได้มีการแก้ไขปัญหาได้เพราะจุดนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่ตำรวจในพื้นที่กับท่านในอำเภอคือปกครองเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าจะไม่มีข้อมูลเพราะว่าตำรวจเนี่ยกับปกครองเนี่ยก็จะอยู่กับสิ่งเหล่านี้มาพอสมควรเหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะ
จุดนี้ก็ถือว่าจะทำงานให้มันเป็นลักษณะของการทำงานเชิงรุกให้มากขึ้น
ค่ะ
หวังผลที่จะได้เกิดความเป็นธรรมกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนมากขึ้นเพราะนั้นเองเพราะจุดนี้ก็ถือว่าเราค่อนข้างทราบอยู่แล้วนะครับว่าสตอรี่ของแต่ละฝ่ายที่จะเล่าให้ฟังเนี่ยก็อาจจะมีข้อแตกต่างกันไปแต่ข้อเท็จจริงนั้นมีหนึ่งเดียวก็คงจะต้องมาช่วยร่วมมือกันแก้ปัญหาแล้วกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแต่เท่ากับว่าช่วงเวลานี้เนี่ยก็ยังคงดำเนินการในลักษณะนี้อยู่ใช่ไหมคะยังไม่ต้องรอความชัดเจนว่านโยบายในการสั่งการจะมีความเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรแต่ดำเนินการเป็นเหมือนปกติอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ไม่ครับท่านนายกสั่งการมาได้สักพักแล้วนะครับ
อืม
แล้วก็ให้ดำเนินการเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราดำเนินการอยู่ปกติกับที่ท่านนายกสั่งการให้ประสานงานร่วมกันกับทาง
ค่ะ
ในอำเภอเนี่ยเราก็ทำมาระยะหนึ่งแล้วแต่ว่าเดี๋ยวผลการปฏิบัติผมขอจะ
สักประมาณ 2 สัปดาห์อย่างที่มีการเรียกประชุมกันป่ะคะ
ครับครับใช่ครับใช่ครับสักระยะหนึ่งแหละเพราะเราก็
ค่ะ
kick off ทันทีที่ท่านนายกสั่งการนะครับท่านผบ.ตร.ท่านก็ได้กำกับควบคุมดูแล
ค่ะ
ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวรอนะกันนะคะว่าฐานข้อมูลที่ออกมาเนี่ยจะนำไปสู่การพัฒนาในการสร้างกลไกในการแก้ไขหนี้นอกระบบให้เป็นรูปธรรมได้อย่างไรเชื่อได้ว่าตำรวจก็คงจะมีฐานข้อมูลที่สำคัญที่ให้หน่วยงานรัฐได้ช่วยกันขบคิดด้วยขอบคุณมากค่ะ
เอาละค่ะขอบพระคุณค่ะ ค่ะ
พลตำรวจโทอาชยนไกรทองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ